สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแตง ทองปิก เป็นญาติผู้ป่วย นายสมจิตค่ะ เป็นมะเร็งตับ ลามมาต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ลามไปที่ปอดด้วยค่ะ พอดีมีคนรู้จักค่ะ เขาพูดมันผ่านหู เราก็เลย search ดูตามโทรศัพท์นำอันนี้ค่ะ ก็พอดีไปมาพบนี่แหละค่ะ โรงพยาบาลชีวามิตรานี่แหละ เราก็โทรเลย เพราะว่ามีเบอร์ แล้วก็โทรหาพยาบาล พยาบาลก็ขอข้อมูลคร่าวๆประวัติเราค่ะ เราก็ส่งมาให้ เราก็เล่าอาการให้คุณหมอฟัง เราก็ว่ามันลามไปปอดแล้ว คุณหมอก็ว่าถ้ามันลามแล้วต้องรีบมาเงี้ย วันรุ่งขึ้นเราก็มาเลย มาหาคุณหมอเลย คุณหมอก็ทำการเอ็กซเรย์ให้ตรวจเลือดให้นะคะ แล้วก็คุณหมอผลออกมาคุณหมอก็มาคุยให้ฟัง มันลามไปเยอะแล้วค่ะ ตรงปอดก็มีก้อนประมาณ 4 เซนคุณหมอว่า คุณหมอก็วางแผนให้รักษา ฉายแสง คุณหมอว่าเนาะ แล้วก็ให้ยาคีโมแบบกิน แล้วตัวตับเนี่ยมันก็เชื้อมันก็กระจายนะคะ มันเป็นจุดๆเยอะ อันนั้นเราก็ทำความร้อนด้วย ให้ความร้อนด้วย ให้กำลังใจเราก็ว่ามันต้องหาย ในความโชคร้ายเราก็ยังได้รักษาอยู่เนาะ บางเคสเราก็ได้ยินว่าขั้นสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็หึงว่าขั้นดีอยู่ ขั้นได้รักษาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ลูกๆก็ว่าหายตลอด มันต้องหายเพราะรักษาเต็มที่ว่าวิดีโอคอลคุยกันตลอดอะค่ะ มีหลานตัวเล็กๆโทรมาทุกวัน ก็พอยิ้มได้ <laughs> ได้ยินเสียงหลาน เดี๋ยวคุณหมอสมัยนี้เขาก็เก่งเนาะ การรักษาก็เยอะ แล้วก็ให้กำลังใจมันก็ต้องหายอย่างเงี้ยค่ะ หมอเขาเก่ง คุณหมอใจดีมาก <laughs> คุยเป็นกันเองมาก ถามอะไรก็ได้หมด แกแนะนำดี คุณหมอเข้ามานี่ไม่มีเครียดเลย <laughs> อารมณ์ดีตลอด <laughs> คุณหมอพยาบาลเป็นกันเองดีทุกคนค่ะ ประทับใจค่ะคุณหมอกับพยาบาล พนักงานทุกคน ก็สู้อะค่ะ มันต้องหายค่ะ เราก็ต้องรักษากันเต็มที่อะค่ะ